รีวิวเวฟ 125S นะครับ บังลม สตาร์ทเท้านะครับ รถสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ รถเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษี 64 นะครับ สีตรงเล่มนะครับ โอนขนส่งใหญ่ได้นะครับ มีกระจกแถมให้นะครับ รถสวยนะครับ ชุดสีแท้นะครับ รายละเอียดรถใช้ได้นะครับ เก็บรายละเอียดมาแล้วนะครับ บังทรงบังโซ่สีสวยนะครับ โช้ค YSS นะครับ ทะเบียนสวย เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ เกจ์น้ำมัน เกียร์ ไฟเลี้ยว ไฟต่ำ ไฟสูง แต่ดังหมดนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังนะครับ เครื่องประมาณนี้นะครับ ชุดคลัตช์เบิกใหม่แล้วนะครับ คลัตช์เปลี่ยนใหม่ ไม่เยิ้มนะครับ ไม่ควันนะครับ โครงแข็งตรงหมดนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ครบนะครับ ต่ำสูงใช้ได้นะครับ แต่ดังนะครับ ไฟเลี้ยวติดหน้าหลังนะครับ เบิ้ลหนักควันไม่ออกนะครับ ตามนี้ครับรถ